คอกนี้12ตัวทีนึง
มันหลบอยู่เนาะ
จะ
แต่ก็ถือว่าให้ลูกดีเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
เป็นยังไงครับบ้างครับป้าเลี้ยงหนูมีความสุขไหมครับ
โอ้สบายใจ <laughs> ไม่ได้ไปยุ่งกับใครสบายใจ
สบายใจเนาะ สบายใจดี
จ้ะ
ยิ่งหนูออกลูกยิ่งสบายใจ
โอ้ยิ่งเห็นตัวแดงๆนี่โอ้ชื่นใจ
เห็นตัวแดงนี่ชื่นใจเลย
<laughs>
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้ก็จะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงหนูครับผม อยู่บ่ไกลบ่ไกลนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเขามาคุยกับเจ้าของฟาร์มกันครับ ว่าเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงแล้วก็เทคนิคการเลี้ยงนะครับ ที่แตกต่างไปจากคนอื่นหรือบ่นะครับเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับเจ้าของฟาร์มกันครับ สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าแนะนำตัวนิดนึงครับผม
จ้าดิฉันชื่อนางทองม้วนสนิทวงศ์ค่ะ
ชื่อฟาร์มอะไรครับอยู่นี่ครับ
ฟาร์มหนูนาแม่ทองม้วนค่ะแม่ทองม้วนหนูนาฟาร์ม <laughs> จ้า
อ๋ออันนี้คือเจ้าของฟาร์มเนาะ เลี้ยงหนูมานานยังครับ
เลี้ยงมา เดือนกุมภาพันธ์ อีกกุมภาพันธ์นึงก็จะถึง2 ปีเนี่ย
อ๋อเดือนกุมภาปี
จะถึงเนี่ย
64นี่2 ปีแล้ว
จ้า จ้า2 ปี
มีความสนใจยังไงถึงได้มาเลี้ยงหนูครับป้าครับ
ก็เห็นกำนันหว่างเขาเลี้ยงเขาบอกว่าทำไปเถอะมันทำง่ายเลี้ยงง่ายก็เลยดูอยากมีรายได้เสริมก็เลยไป แบ่งกับกำนันมา
โอ้อยากมีรายได้เสริมเนาะครับเนาะเห็นว่ามันเลี้ยงง่าย
จ้า จ้าเลี้ยงง่าย
ตอนนี้คุณป้าทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก็ทำสวนทำไร่นี่เนี่ยทำเกษตร
ก็เลยเลี้ยงหนูเป็นอาชีพเสริม
<laughs> จ้า
เห็นว่ามันเลี้ยงง่าย
จ้า
แล้วมันเลี้ยงง่ายไหมครับ
ก็เลี้ยงง่ายครั้งแรกก็ไม่รู้เท่าไหร่หรอกก็เลี้ยงแบบว่างูปลาปลาไปแบบ ตายมั่งอะไรมั่ง
โอ้เนาะคุณป้าเลี้ยง แรกๆเจอปัญหาอะไรไหมครับ
นั่นเนี่ยเวลาลูกเขาออกแล้วมันหนูมันจะกัดไปดูไปดูบ่อย
อ๋อไปดูบ่อยมันจะกัดลูก
<laughs> จ้า ก็เลย
แล้วทีนี้คุณป้าทำยังไงครับ
ตอนนี้เขาออกแล้วก็ปล่อยเขาออกแล้วก็อย่าไปดูบ่อย
เนาะ
<laughs> จ้า
อย่าไปดูบ่อยอย่าเปิดบ่อยเนาะ
จ้าจ้า
คุณป้าเริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่กี่บ่อกี่ตัวครับ
ครั้งแรก6 บ่อจ้ะ
6 บ่อ
7 ตัวแล้วก็ลูกชายมา4เป็น11 ตัว
11 ตัวเนาะแรกๆเนาะ
จ้ะ ครั้งแรก11 ตัว
ตอนนี้ขยายมาได้เท่าไหร่แล้วครับ
8 7 73 วงแล้วก็บ่อใหญ่นี่8 วง
โอ
จะบ่อ้รวม ต้องขยายออก
ครับก็ประมาณราวๆสัก80กว่าเนาะ
จ้ะ80 กว่าวง หนู3 เดือนก็มี2 เดือนก็มีเดือนนึงก็มีแล้วก็ที่ผสมพันธุ์อยู่แล้วก็มี
โอ้แยกออกมาเนาะ
จ้ะ จ้ะ แล้ว
จากแม่เขา
จ้ะ
ใช้อาหารอะไรครับเลี้ยง
ก็มี หัวอาหารหมูหัวอาหารหมู 16% แล้วก็มีข้าวเปลือกบ้างข้าวโพดบ้าง
ครับ
จ้ะผสมกันเปลี่ยนกันแล้วก็ ไอ้หญ้าเนเปียบ้าง
ครับ
หญ้าโขนบ้างจ้ะ
ข้าวโพดนี่คุณป้าไปรับมาจากไหนครับ
ปลูกเองจ้ะ
ปลูกเองเนาะ
จ้ะ
ลดต้นทุนได้เยอะเลยเนาะ
จ้ะปลูกเอง
หญ้าก็ปลูกเองไหมครับ
ปลูกเองจ้ะ
ปลูกเองเนาะ
จ้ะ
คุณป้าใช้พื้นที่รอบๆบ้านนะครับเนาะในการ
จ้ะ รอบบ้านรอบต้นไม้ข้างบ้านจ้ะ
แล้วเวลาหน้าฝนเจอปัญหาไหมครับ
ไม่มีปัญหาเวลาก่อนฝนจะตกเราก็เลี้ยงซะอะไรซะแบบฝนตกมามันก็ไม่เปียกจ้ะ
โอ้ครับผม
จ้ะ
ก็มีฝาปิดเนาะ
จ้ะมีฝาปิด จะมีปัญหาตรงงูเหลือมมันเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ปิดดีๆนะงูเหลือมเข้า
เคยไหมครับ
ของคนอื่นเข้าแต่ของเราไม่เคย้เข้าเราเอาอิฐเทินไว้
โอ ครับผม
<laughs>
คุณป้าปลูกข้าวโพดเองนะครับเนาะ
จ้ะปลูกข้าวโพดเลี้ยงข้าวโพด
กี่ไร่ครับ
โอ้ข้าวโพดก็มีหลายไร่มี ปลูกยังไม่หมดแต่ตรงนี้ปลูกไว้เลี้ยงหนูทางบนนู่นปลูกไว้ขาย
โอ้ ปลูกไว้เลี้ยงหนูต่างหาก
<laughs> จ้ะ
โอ้ ลดต้นทุนได้เยอะนะครับเนาะ
จ้ะลดต้นทุน
เห็นว่าเลี้ยงแล้วมันง่ายเลี้ยงง่ายนะครับเนาะ
จ้ะ
ก็เลยเลี้ยง
จ้ะ เลี้ยงไม่ยากเท่าไหร่แล้วว่าผู้หญิงแก่ๆก็เลี้ยงได้อายุ67แล้วยาย <laughs> จ้ะ
โอ้67แล้วเนาะ เลี้ยงได้
เลี้ยงได้
7-80 บ่อนะครับเนาะ
80 บ่อ
ดูแลเองไหมครับ
ก็ดูแลเอง
ให้อาหารตอนไหนครับ
ก็ตอนเย็นๆนั่นแหละตอนเย็นๆจ้ะตอนเย็นๆถ้าว่างตอนไหนก็ให้เนี่ยต้องดูเขาทั้งหมดก็ให้
เย็นๆ ให้กี่เวลาครับ
เวลาเดียวให้ครั้งเดียวจ้ะ
เวลาเดียว โอ้
ให้วันละครั้ง
ส่วนระบบน้ำก็ติดตั้งแล้ว
จ้ะน้ำก็มีท่อน้ำสปริงเกอร์
เป็นแบบอัตโนมัติเนาะ
จ้ะ
เราไม่ต้องไปคอยให้น้ำละ
จ้ะ
ให้อาหารอย่างเดียว
ให้อาหารอย่างเดียว
คุณป้า ทำความสะอาดบ่อหนูยังไงบ้างครับ
ก็
กี่วันทำทีหรือทำยังไงครับ
ค่ะพอมันเยอะแล้วเราก็ทำแบบว่ามันกลัวมันจะ
โอ้
เน่าจะอะไรเราก็ทำแบบมันเหม็นเราก็ทำจ้ะมันทำไม่ทำมันก็จะเหม็นมันอับ
สกปรกมากเนาะ ค่อยทำ ครับ
จ้ะ
ของป้าถือว่าออกลูกดีไหมครับ
ดีจ้ะก็ออกลูกเรื่อยๆเดือนนึงเดือนนึงก็แยกไปหลายวงหลายวงน่ะที่
ออกทุกเดือน
ออกทุกเดือนเพราะว่ามันมีเยอะหลายวงจ้ะ
มีเยอะเนาะ ลูกดกไหมครับ
ก็ มีรุ่นแรก5 ตัว6 ตัว7 ตัว8 ตัวรุ่นนี้9 ตัวนะดีใจนะ <laughs> ยังไม่ถึง10 ตัวสักทีเลยเนี่ย
ยังไม่ถึง10ตัวเนาะ 9ตัวเต็มที่แล้ว
จ้ะ 9ตัวเต็มที่
ก็ถือว่าดกนะครับ9 ตัว
จ้ะ จ้ะ
แล้วป้าแยกลูกหนูกี่เดือนครับเนี่ย
ก็เดือนนึงก็จะแยกแล้วถ้าไม่แยกมันก็จะออกน้องใหม่อีกเขาก็จะเหยียบกันอะไรกัน <laughs> จ้ะ
โอ้มันจะเหยียบกันเนาะ เดือนหนึ่งต้องแยกแล้ว
จ้ะเดือนนึงเขาให้แยกออกแล้วถ้าไม่แยกนี่มันจะเหยียบกันจริงๆ
อืม ครับ แล้วอาหารลูกหนูนี่1 เดือนนี่ใช้อะไรครับ
ใช้ หัวอาหารหนู 16%
อืม
หัวอาหารหมูจ้ะ
ครับ 16% เนาะ
จ้ะ
มันเป็นยังไงครับมันโตเร็วหรือว่าอะไร
มันจะกินแล้วมันจะโตเร็ว ถ้าให้กินแต่ข้าวโพดกับไอ้ข้าวเปลือกมันก็ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่ตรงเล็กๆอะเนาะเดือดแต่มันก็กินนะ
อืม ครับ กิน
กินมันก็จับกินแงบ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  <laughs>
อืม อืม <chuckles> ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับเนาะ
ข้าวโพด จ้ะ
คนที่มีอายุเนาะ
จ้ะ
ก็เลี้ยงได้
จ้ะยังได้คนอยู่บ้านน่ะไม่ไปทำไกลๆ <laughs> ทำใกล้ๆเนาะ
เนาะ
จ้ะ
นานๆเราวันหนึ่งเรา ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับเนาะในการให้เขา
จ้ะ มาดูเขาอะไรเขา ถ้าเขาออกลูกก็มาดูกันหน่อยอะไรหน่อยก็ดูกันไปแบบว่า
อืม
ต้องคอยดูเขาหน่อยต้องเอาใจใส่เขาหน่อยเนี่ยแบบว่าเรารักเขาเขาก็รักเรา
ครับ ครับ <chuckles>
<laughs>
คุณป้าก็เดินอย่างนี้ทุกวันนะครับเนาะ
โอ้ทุกวัน <laughs> ลูก
อืมมาดูหนูเรื่อยนะครับเนาะ
จ้ะ
บ่อไหนคลอดแล้วก็สังเกตนะครับเนาะ
จ้ะสังเกตดูต้องคอยดูเขาเอาใจใส่เขาไป
อืม ครับ
อีกคอกนี้ออกใหม่อีกออกวันที่30นะ
อืม วันนี้ออกไหมครับวันนี้มีออกไหม
วันนี้ยังไม่ได้รอดูเลยเนี่ย
อ๋อยังไม่ได้รอดูเนาะ
แต่อันนี้ออก นี่แดงๆนี่ มันเอาข้าวโพดแกนข้าวโพดนี่นะ
อืม
แกนข้าวโพดถม <laughs>
เนาะ ข้าวโพดเนาะล้วนๆนะครับเนาะ
เอาข้าวโพดให้กินทีละ3 ฝัก3 ฝักแล้วทีนี้ไม่ค่อยได้เอาออกแบบให้มันทำรังมั่งอะไรมั่ง
อืมโอ้ลูกหนูหลายตัวนะครับนี่แต่มันหลบอยู่เนาะ
มันจะ
อืมอืมอืม
บางอันเขาถมหมดเลยถ้าเอาญาติเนี่ยเปียมานี่เขาจะถม
เขาถมลูกเขาเนาะ
นั่นเนี่ยเขาจะบังลูกเขา
อืม ครับ
กลัว
เอาแกนข้าวโพดที่คุณป้าไม่ได้เก็บออกนะครับ
ออกเอาออก
เอาออกเนาะ
จะเอาออกถ้าไม่เอาออกก็มันจะถมลูกมันเยอะ
อ๋ออันนี้คือออกบางส่วนละ
จ้ะ
อืม คุณป้าผสม จัดชุดลงผสม กี่ตัวครับเนี่ย
ก็ตัวผู้1 ตัวตัวเมีย2 ตัว
ครับ
เดือนนึงก็เริ่มออกแล้วพอได้เดือนแล้วออกเลยแล้วเอาใส่เดือนออกเลย
ออกเลย
ดูกำหนดไว้เดือนเป๊ะเลย
เหรอ โอ้
ไม่รู้เรา
แม่นแต่ละ
เอาแม่นจริงๆ อันนี้นี่
จัดชุดลงผสม2 ต่อ 1เนาะ
จ้ะ2 ต่อ 1
ได้ผลดีไหมครับ
จ้ะ ก็ได้ดีนี่ลูกมัน
อืม โอ้โอ้ ครับครับครับ
เอาลูกซ่อน <laughs> กี่ตัวไม่รู้นะ อีกคอกนี้12ตัวทีนึงเอา
มันหน้าหนาวเนาะ
แยกไปจ้ะ
เราก็เลยกกลูกเขาไว้นะ
จ้ะ
ครับครับ เข้าฟางกกลูกไว้เนาะ
จ้ะ
เห็นไหม จับโชว์หน่อยโอ้โห เก่งมากเลยครับป้า อันนี้เป็นพ่อหรือเป็นแม่ครับ
แม่จ้ะ
แม่เนาะ
จ้ะมีนม
โอ้
ครับ
เลี้ยงหนูนะครับจนเกิดความคุ้นเคยจนเกิดความชินนะครับสามารถจับหนูได้เนาะ โอเคโอเค
ค่ะหาลูกหาลูก
เรามีเวลาคุกคีเขาเนาะป้าเนาะ
จ้ะ อันนี้สงสัยถมหมดแล้วเนี่ย <laughs> นู่นนะ ถมหมดละ
ออกลูกหลายบ่อเลย
นี่ก็ หลายตัวนะ
โอ้
5ตัวหรือนี่ประมาณ5ตัว6 ตัว
ครับ แต่ก็ถือว่าให้ลูกดีเนาะป้าเนาะ
จ้ะ อันนี้แห
โอ้นี่ตัวใหญ่แล้วเนาะ
จะเนี่ยลูกมันนะ
ครับ
ลูกมัน ไม่ได้เอาออกแล้วก็มันยังไม่ออกน้องอันเนี้ยอันนี้ ออกหลายคอกแล้วเดี๋ยว
ครับ โอ้ เก่งมากๆเลยครับป้า
เขาทำงานก็เลย ไม่ค่อยมีเวลามาดู นี่ก็ลูกอยู่ข้างใน เสียงจี๊กจี๊กจี๊กอยู่ข้างในเนี่ย
มีลูกเนาะ เสียงมันจะร้องเนาะ
มันจะทับลูกมันดิทับลูกมันลูกก็อีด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 
โอ้โห
<laughs> ลูกอันนี้พี่ยังไม่ได้ออกเลยนะน้องมันออกแล้ว
พี่ยังไม่ได้ออกเลย
น้องมันออกแล้ว
น้องออกตามนะ
เสียงอีดอีดอยู่ข้างในนะ นี่ก็ถม ไม่ค่อยเห็นแล้ว ลูกอยู่ข้างในนู้น
อืม อืมอืม
คุมลูกอยู่
หญ้านี้เราให้ยังไงป้า
ว่างก็เอามาให้มันกินได้เนี่ยมันถ้ามันออกลูกอะถ้าเอาข้าวโพดให้มันจะ คุยถมแล้วก็เอาหญ้ามาให้มันจะได้เอาหญ้ามันจะได้เบาหน่อย
ครับ
ตัวไหนมันออกลูกน้อยก็เอาหญ้ามาให้มันกินมันกัด มันจะได้ไม่เครียด
อืม ข้าวโพดนี่ก็ปลูกเองเนาะ
จ้ะ ยิ่งข้าวโพดไอ้กำลังต้นกำลังเป็นน้ำนมนะมาให้มันกินมันกินทั้งฝักทั้งต้นทั้งใบ
<laughs>
<laughs> กินหมดเลย
ครับ
อันนี้แม่ได้เอาน้องออกเนี่ยไอพี่ออกเนี่ยพี่ก็อยู่น้องก็อยู่หมดนะ
อยู่ไหม
อยู่ <laughs> อันนี้
อืม
น้องพี่มันอยู่ทางนี้น้องมันออกยังมันเสียงจี๊ดจี๊ด
ตัวนี้หรือเปล่ากกอยู่
เนอะ
ใช่ไหมไม่ใช่มั้ง
สงสัยจะใช่
แต่ไม่เห็นตัวมัน
เราเลี้ยงมันก็ไม่ค่อยได้นั่นเราเท่าไหร่หรอก
อันนี้บ่ออะไรครับป้า
อันนี้ก็บอกอันนี้ตัวผู้เนี่ย แยกแล้วอันนี้ตัวผู้สองวงนี่ตัวเมียสองวง
อ๋อคือแยกออกมาแล้วเนาะ
แยกเพศแล้ว
แยกเพศแล้ว
ตัวใหญ่นี่พร้อมที่จะพันตัวเล็กๆนี่นะมันออกลูกดีจังเลยเนี่ย
ครับครับ
เดือนนึงนี่ปั๊บเลยละ
เนาะ
จะเอาไปใส่กันนี่ เขาซื้อไว้11 ชุดแล้วทีนี้เดือนนึงเขาไม่มาเอา เราก็ต้องเอาชุดอื่นให้เขามันออกอ่ะ
อืม ครับ
มันออกแล้วเราจะเอาลูกน้อยให้เขาเราก็ไม่ได้เอาไป กินข้าวโพด
ตัวนี้แหละให้ลูกดีจังเลยเนี่ยอย่างนี้แหละ
<laughs> ตัวน้อยๆยาวๆอย่างเงี้ย
ยาวๆนี่แหละ โอ้ป้ามีบ่อใหญ่ๆอยู่
8 วง
8 วงเนาะ
อันนั้น3นี่5
โอ้
หนูรวมไง
คือแยกออกมาแล้วเนาะ
แยกแล้วนี่ตัวเมียเนี่ยตัวเมีย
อืม
แยกตั้งแต่ตัวนี้น้อยดูตูดมันแหลมๆ <laughs> เลี้ยงนานก็ดูรู้ตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
ครั้งแรกไม่รู้ตัวเมียก็ตัวเมียใส่กันหมดเลยตัวผู้ใหญ่ๆก็ใส่กันหมดเลยไม่ออกลูกสักทีมาดูแล้วอ้าวเพศเดียวกัน <laughs> ต้องเรียนนิดหน่อย
สังเกตยังไงป้าตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้มันจะมีตุ่มเหมือนไอ้มีตัวเมียมันจะแหลมๆมีตูดแล้วก็มีเพศ เพศเมียมันจะแหลมๆเนาะตัวผู้มันจะเป็นคล้ายๆมีลูกอัณฑะ
ครับ
เป็น ไข่
อืม
8 วง หนูรวม8 วง อันนี้เพิ่งจะเอาออกไอ้น้องมันก็จะเริ่มออกเนี่ยเดือนเนี้ยเดือนมกราเดี๋ยวก็จะออกกัน เป็นแถวแล้วทีเนี้ย
โอ้ กี่เดือนครับป้าเนี่ย
เดือนกว่า
เดือนกว่าเนาะโอ้ตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ จ้ะมันกินอาหาร
โอ้กินอาหาร
จ้ะอาหารแล้วก็ข้าวโพด
อืม ป้าก็จับได้คุ้นมือดีเนาะ
เราก็จับพอได้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวลองจับ
เราคุกคีอยู่เขาเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
อืม
งาม ไปไหนไปไหน
ตัวนี้แยกยังว่า
ยังไม่ได้แยกเพศผู้ตัวนี้ก็ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียนะ
ตูดเขาจะแหลมๆตัวผู้มันจะเป็นแป้นสองแป้น
ตัวเมียเหรอครับ โอ้เหมือนไข่นะ
เป็น นั่นเนี่ย
แล้วตัวนี้ตัวเมียเนาะ
ตัวเมียเนี่ย
ตัวแหลมๆเนาะครับเนาะโอ
จ้ะตูดแหลมๆ
้
ตัวผู้มันจะเป็นแป้น
ครับ
นี่ใหญ่ไว้เนี่ยรุ่นเนี้ยแยกมา3องค์เนี่ย
อืม
แยกไว้ นี่อยู่ในรูนี่ก็มีเนี่ย
ใหญ่ไวเนาะ โอ้ เยอะยัง <laughs> อืม
<laughs> นี่ตัวขาวโบ๊ะเลยโอ้
ถ่ายขนมายังเนี่ย
นี่ก็ตัวเมีย ตัวเมีย
ต้องรอถ่ายขนอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวคนเขาก็เปลี่ยนไป
เนาะ
จ้ะ
ยังขนอ่อนอยู่เลย
จ้ะ พอ กลัวมันน้องมันจะออกไง
อืม
พี่มัน พอได้เดือนแล้วก็เริ่มเอาออก มุดอยู่กันเต็มเลยนี่ <laughs>
<laughs>
กลัวมันจะทับน้องมันก็เลยรีบเอาออก
เป็นยังไงครับบ้างครับป้าเลี้ยงหนูมีความสุขไหมครับ
โอ้สบายใจ <laughs> ไม่ได้ไปยุ่งกับใครสบายใจ
สบายใจเนาะ สบายใจดี
จ้ะ
ยิ่งหนูออกลูกยิ่งสบายใจ
โอ้ยิ่งเห็นตัวแดงๆนี่โอ้ชื่นใจ
เห็นตัวแดงนี่ชื่นใจเลย
<laughs>
ก็ถ้าเกิดมีคนสนใจนะครับก็อยากจะให้ป้าฝากชื่อที่อยู่นะครับไว้นิดนึงครับเผื่อมีคนโทรเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับ
ก็เบอร์โทร
ครับ
086-119-6486 นี่เบอร์บ้านจ้ะแล้วก็
ฟาร์มอะไรครับ
ฟาร์มหนูนาแม่ทองม้วน บ้านเลขที่3หมู่11 ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจ้ะ
ครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ
จังหวัดเพชรบูรณ์
เข้ามาดูวิธีการเลี้ยงได้ไหม
ได้มาเลยใครจะมาเชิญมาดูเลย
มาศึกษาเนาะครับเนาะ
จ้ะมาดูมาคุยกันก่อนครั้งแรกก็เลี้ยงน้อยๆก่อนดูเลี้ยงขยายดีแล้วค่อยขยายเพราะว่าเลี้ยงทีเดียวเยอะๆแล้วเผื่อๆมันไม่ดี
ครับ เลี้ยงน้อยๆก่อนเนาะ
<laughs> จ้ะเลี้ยงน้อยๆ
ศึกษาไปเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ พอเลี้ยงดีแล้วค่อยขยาย
ถ้าเกิดว่ามันออกลูกดีอะไรค่อยขยายนะครับเนาะ
จ้ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณป้าทองม้วนเนาะ
จ้ะ
มากๆนะครับที่ พาเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับแล้วก็แนะนำเทคนิคดีๆนะครับในการเลี้ยงหนูครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีจ้า